เป็นที่ต้องกำจัดก็คือเธอเองฉันต้องกำจัด อย่ามาใกล้ฉันจะโดนสักหมัด ฉันต้องกำจัด แผลเป็นที่ต้องกำจัดก็คือเธอเองฉันต้องกำจัด อย่ามาใกล้ฉันจะโดนสักหมัด ฉันต้องกำจัดเข้ามาเด้
สวัสดีค่ะ
ไฮโซ yeah แผลเป็นที่ต้องกำจัด ไอ้คนใจร้าย แผลเป็นที่ต้องกำจัด หืมเทเก่ง แผลเป็นที่
ก็มันเป็นช่วงที่เรียนมหาลัยค่ะแล้วมันเป็นช่วงปิดเทอมพอดีแล้วช่วงนั้นเราก็เป็นแบบว่าเยี่ยนกีอะไรอีดอกเออมันเยี่ยนกีแล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าไปเที่ยวทะเลกันที่แห่งหนึ่งไม่บอกแล้วกันว่าที่จังหวัดไหนไปแล้วก็ไปเที่ยวเล่นน้ำทะเลอะไรกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็ลงไปเล่นน้ำแล้วก็เปิดแอปแอปหนึ่งแบบคุยกันไปคุยกันมาแบบโอเคเดี๋ยวไปหาคุณแบบไหนฉันแบบนี้เธอแบบนั้นคือเตรียมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราเล่นน้ำอยู่เราก็เลยบอกเออมึงเดี๋ยวกูมานะคือเราก็จะไปเนาะแล้วก็ไปเจอกับผู้ชายผู้ชายขับรถมารับอย่างดีเลยเราก็ยืนรอเขาก็โทรมาน้องอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่แถวนี้รถพี่อะไรหรออ๋อหนูอยู่ตรงหน้ารถพี่เอาน้องหรอโอเคโอเคเสร็จก็เลยแบบเปิดกระจกรถลงปุ๊บพี่ก็บอกอ้าวอันนี้เล่นน้ำอยู่หรอ
ตอนเจอเขาอะขาวปะ
ไม่สาวดิไม่สาวเลยบอย บอยคลิปลุกคลิปลุกแบบแต่ว่าลักษณะเรามันออนแอนเออออนแอนแล้วก็เรามันออนแอนไงแล้วประจวบเหมาะกับเพื่อนมันเดินมาพอดีเพื่อนมาบอกว่าอ้าวหนุ่มใครก็บอกอ๋อพี่แถวนี้แหละรู้จักกันสิ่งที่มันนั้นคือคือตรงจี๊ดเลยก็คือว่าผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวมานะครับผมไปซื้อบุหรี่ก่อนไปปุ๊บกูก็ยืนรอกับเพื่อนเพื่อนก็บอกโอ้มึงจะนัดเย่เหรออะไรอย่างเงี้ยเออมึงเออเออรอหนึ่งชั่วโมงผ่านไปผู้ชายก็ทักมาบอกว่าทำไมน้องไม่เหมือนในรูปเลยอ่ะ
แล้วในรูปเราอะรูปอะไร
เราแต่งเยอะไหมมึงก็เยอะอยู่อ่ะโอ้โหมีกล้ามอ่ะแต่ตัวจริงออนแอนเล่นน้ำทะเล ฮุลาฮุลาหน้าตาทั้งหน้าตาทั้งหุ่นเพราะว่าเราก็ใช้อ่าบิวตี้พลัสอยู่แล้วก็ตุงกล้ามตุงอะไรไปลักษณะชายตรงจริงออนแอนผู้ชายก็เลยบอกเอาเหรอโอเคเดี๋ยวไว้ไว้ไว้วันหลังเจอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคค่ะแล้วตั้งแต่นั้นมาเพื่อนก็ล้อกูตั้งแต่บอกว่าผู้ชายไปซื้อบุหรี่ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยค่ะ ก็คือกูไม่ตรงปกแล้วแหละค่ะก็คือกูบ้งค่ะ
มันเป็นเรื่องราวของแบบความรักที่เขามาบอกกับเราว่าเราอะแบบเหมือนเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าร้องไห้เด้อ
แต่ความที่เข้ากันไม่ได้อะมึงเข้ากูมาบ่อยแล้วค่ะ
ไม่รับหรอ
คือด้วยความว่าเรารู้จักผู้ชายคนนี้ในโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเนาะหน้าตาฐานะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือดีหมดเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบภายในเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งเราเจอกันอ่ะเราเจอกันที่ห้องไงห้องเราเราอยู่ในห้องเราก็ไม่ได้หวือหวาเนาะคือคือเราก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งตอนเช้ามันก็แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่นนั่นก็ทำเป็นเวลาแบบเกือบสองเดือนเขานัดเราอะไปฟิตเนสที่เซ็นทรัลพระรามเก้า คือณตอนนั้นอ่ะสองเกือบสองเดือนแล้วอ่ะเราก็คิดว่าเราค่อนข้างที่จะรู้จักอะไรกันมากพอแล้วแล้วเราก็ไปทำตัวหวือหวาไงคือคือเราก็เขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นคนขี้เล่นเช่นสมมติเรายกเบรกอย่างเขาไปช่วย save อะไรเงี้ยเราก็จะเป็น feel แบบนอนแล้วก็เราก็เตะขาสูงแหกขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็เล่นของเราเงี้ยเขาก็ตอนนั้นเราก็เห็นสีหน้าเขาที่เขาแบบ เหมือนเขาแบบอึ้งๆนิดหน่อยเออเราก็แบบ แค่คิดเราก็คิดว่าอาจจะไม่รู้ว่าเราฉีกขาก็แบบได้กว้างอะไรเงี้ยอาจจะแบบอึ้งในความสามารถของเราก็ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นอย่างอื่นแต่ณตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเกิดขึ้นวันต่อมาเราก็ถ่ายรูปรูปหนึ่งในใน Facebook ซึ่งตอนนั้นเรามี Facebook กันอยู่แล้วก็ถ่ายรูปเป็น feel แบบมันก็หวานหวานน่ะเขาก็ cap รูปนั้นมาคุยกับเราว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอเราก็เลยแบบมันต้องขนาดนี้คืออะไรเหรอมันต้องสาวขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็บอกว่าอ้าวแล้วที่สองเดือนที่ผ่านมาเหมือนว่าที่เราเจอกันที่เราแบบมี something กันอย่างเงี้ยคือมันไม่คุณไม่รู้เหรอว่าเราเราแบบยังไง จากพฤติกรรมตอนนั้นอะพฤติกรรมเขาก็ค่อนเปลี่ยนไปไลน์คุยกันแล้วต้องแบบถ่ายรูปส่ง FaceTime ก่อนนอนอะไรเงี้ยมันไม่มีจนแบบวันหนึ่งเราก็ถามว่าทำไมอยู่เป็นมันรู้สึกว่าช่วงนี้เราคุยกันน้อยลงหรือแบบไม่ค่อยมีเวลามันอยู่ในสถานะที่พูดคุยกันเนาะแบบคุยคุยกันแล้วหายไปเป็นห้าหกวันอย่างเงี้ยโดยที่มีการทักมาเนี่ยแปลกปะเขาก็เลยตอบมาว่าเราคิดว่าเราคงแบบเข้ากันไม่ได้เขาก็เขาก็พูดแค่นั้นเขาก็หายไปเลยมันก็เป็นเรื่องพื้นๆแหละที่คนบางคนอาจจะคิดว่ามันก็ไม่มันก็แล้วไงก็เหมือนกับเรื่องทั่วๆไปแต่สำหรับเรารู้สึกว่าการที่เราเป็นตัวเองมันมีผลต่อแบบความรู้สึกของคนมากขนาดนี้เชียวเหรอเรื่องนี้มันทำให้เราเป๋ไปในชีวิตช่วงนึงเลยว่าหรือเราไม่ควรจะสาววะเราไม่ควรทำตัวแบบนี้หรือเปล่าเราไม่ควรที่จะเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมอะไรเงี้ยมันทำให้เราเป๋ชีวิตอยู่ช่วงนึงคือเหมือนพอเราได้ทบทวนตัวเองใช้เวลากับมันอะสักพักนึงอะเราก็พอคิดเราก็ตกตะกอนเว้ยแล้วก็บอกว่าถ้าเราจะอยู่บนโลกนี้โดยที่เราเป็นใครก็ไม่รู้อะแล้วเรามีแฟนอะมันอาจจะไม่มีความสุขก็ได้
แผลในใจวันนี้นะคะใหม่ขอเลือกเล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเพื่อนละกันค่ะเพราะว่าเราเนี่ยต้องเล่าก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นเพจที่เราอยู่ทุกวันนี้หรือว่าเรามาทำงานบนโลกโซเชียลทุกวันนี้นะคะคือชีวิตของเรามันก็คือแบบผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าพูดตรงๆเลยใช้คำว่าโดนดูถูกดีกว่า เราเคยโดนดูถูกถึงขั้นที่ว่าอ่ะทุกคนในกลุ่มเราอย่างเงี้ยใช้ iPhone นึกออกปะใช้โทรศัพท์ที่แบบเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบดีเอาตรงๆก็ยังไม่ได้มีแบบไม่มีเงินซื้ออะไรขนาดนั้นเนาะเราก็ใช้โทรศัพท์แบบฟิบฟับอะเป็นแบบจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอันนี้ออกมาเขาเรียกว่า iPod iPod Touch ใช่มันจะเป็นแบบว่ามันไม่สามารถโทรได้จริงมันแค่เอาไว้ใช้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวเราก็ให้เรามาเราก็เอามาถ่ายรูปเล่นในยุคนั้นนะเราโดนดูถูกแบบเยอะมากเราโดนบอกว่าด้วยความที่ iPod Touch เนี่ยมันไม่ชัดภาพมันจะแตกมันจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เอามาถ่ายรูปอาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอย่างเงี้ยเราก็จะโดนแบบเสียงจากเพื่อนรอบข้าง บางคนนะคะทำอะไรอ่ะถ่ายรูปไม่เห็นสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือแม้แต่แบบว่าอ่ะเราเนี่ยบอกตรงเราเป็นคนติดของเล่นสมัยก่อนเราจะชอบถ่ายรูปของเล่นถ่ายรูปอาหารถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโดนดูถูกประมาณว่าเหมือนแบบถ่ายทำไมอ่ะรูปอาหารลงทำไมอ่ะถ่ายสวยหรอมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเกิดความไม่มั่นใจแล้วว่าแบบที่กูถ่ายนี่กูถ่ายไม่สวยหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าซื้อของเล่นมาถ่ายรูปลงก็โดนคนประมาณว่าทำอะไรไร้สาระถ่ายคลิปลงบนโลกโซเชียลก็โดนว่าว่าทำอะไรไร้สาระโพสต์ status ลงบนโลกโซเชียลซึ่งเอาตรงๆนะใหม่เป็นคนแรงมานานแล้วนะคะอันนี้บอกเลยคือไม่ใช่ว่ามาเพิ่งมาเป็นเพียงแต่ว่าณตอนนั้นน่ะคนยังไม่รู้จักเราเยอะมากแต่ช่วงหลังเนี่ยพอเราเริ่มแบบมีคนรู้จักมากขึ้น feed เราอาจจะเด้งขึ้นตลอดเราโดนดูถูกและโดนว่ามาตลอดถึงขั้นที่เพื่อนบางคนบอกเลยว่าเธอรู้ไหมว่าเพื่อนบางคนอ่ะ unfollow เธอเลยนะรับไม่ได้กับสิ่งที่เธอพิมพ์ไม่ชอบในสิ่งที่เธอลงภาพหรือแม้แต่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นแผลในใจอย่างนึงทำไมวะคือแบบสิ่งต่างๆที่เราทำลงไปอ่ะเราได้กลับมามีคนอีกหลายคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราที่รู้จักเราแบบเป็นเพื่อนที่แบบว่าเจอกันใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็เอี่ยงชมเข้ามาว่าเฮ้ยมึงถ่ายรูปอาหารสวยนะเฮ้ยมึงถ่ายรูปเก่งนะเฮ้ย status มึงแบบโดนใจว่ะมันมันมันดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือเนื้อหาสาระการเขียนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแบบเราจำเป็นไหมที่จะต้องไปแคร์คนเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นไหมที่เราต้องแบบฟังเฉพาะเสียงของเขาทำให้เราเกิดแบบสิ่งที่มันจี๊ดในใจมันเป็นแผลในใจที่เรารู้สึกว่าทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจเราไม่อยากทำอะไรเงี้ย
อ่า ถามน้องเต้ก็คงไม่คนเรื่องรักเราเป็นคนรักสันโดษมา สามสี่ ปีอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบทำให้เราไม่ค่อยอยากปฏิสัมพันธ์กับใครไม่ค่อยอยากแบบมีแฟนไม่ค่อยอยากคุยกับใครอะไรเงี้ยแต่มันก็มักจะมีเข้ามาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เพื่อนไหมคะ
มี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 เห็นเพื่อนมันบอกว่ามัน on Tinder แล้วมันได้เราก็เลยไปตามเขาบ้างอะไรเงี้ยก็เล่นไปเล่นมาก็ไปเจออีกคนนึงที่แบบฐานะโอเคหน้าตาโอเคนิสัยโอเคอะไรเงี้ยอ่ะลองคุยดูก็ได้พอเราเริ่มศึกษากับเขาไปด้วยการที่ว่าโอเคนัดเจอกันกินข้าวกันอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีมันก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆเข้ามาพอมันมีความรู้สึกดีๆเข้ามาเราก็เริ่มนัดกินข้าวกันนัดเจอกันไปไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยครับคบกันมาประมาณแบบเดือนสองเดือนประมาณนะก็มีรอบนึงที่เราต้องไปทำงานพอเราอ่าเราไปทำงานอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบอยากไปด้วยเพราะเราไปต่างประเทศไปไปเที่ยวไทเปอะไรเงี้ยครับไปถ่ายงานแต่ด้วยที่ว่าแบบโอเคเราอ่ายุ่งหน้าเซตกันเยอะมากเลยเลยบอกเขาว่าโอเคถ้าเพื่อนเธอมาเธอก็ไปกับเพื่อนเธอก็ได้เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้อะไรก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนแบบหลังเลิกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยพอคบกันไปประมาณเดือนสองเดือนกลับมาจากไปเที่ยวไทเปมารอบนึงกลับมาจากไทเปมีอยู่วันนึงที่แบบรู้สึกว่าเป็นเป็นแผลที่แบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนคือไปเจอกับไปเจอเขาที่ผับแห่งหนึ่งแถวแถวทองหล่อเขาก็ขับรถมาส่งจากทองหล่ออะไรเงี้ยแล้วประเด็นคือวันนั้นเป็นวันฮาโลวีนแล้วเขาบอกเลิก
Oh my god บอกเลิกวันฮาโลวีน การลอยกระทงไม่ทำปีใหม่ไม่ทำสงกรานต์ไม่ทำ
บอกเรื่องวันไหนไม่บอกจริงบอกเรื่องวันฮาโลวีนแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราเรามีความรู้สึกดีๆกับเขาเรามีความรู้สึกที่เราไม่เคยให้ใครกับแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยเออมันก็เลยเป็นแผลในใจที่เราแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งเดือนหนึ่งมั้งที่แบบตามให้เขากลับมาพยายามขอพยายามเอาจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ชอบง้อใครไม่ชอบอะไรคือถ้าอยากไปก็ไปอะไรเงี้ยแต่แบบกับคนนี้คือไม่ได้เราก็พยายามแบบขอเขาง้อเขาอะไรเงี้ยแหละเรารู้สึกว่าตอนนั้นก็เป็นแบบงอแงมากอะไรมากแต่ก็ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำให้เราแบบโตโตขึ้นมีความคิดที่โตขึ้นกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นซึมอยู่ตรงนั้นว่าแบบประมาณเดือนนึง
ไม่เป็น
เป็นไม่เป็น
เพียริกัสแผลไม่
นานก็นานก็นานพอสมควรแล้วก็เลยแบบกูพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยกูพลาดตรงไหนหรอ
การที่จะเป็นตัวของเราเองอ่ะมันแม่งแบบมันดีที่สุดแล้วแหละความคิดนี้มันทำให้ฮิวความรู้สึกของเรากลับมาแล้วก็ จากนั้นฉันก็เป็นแบบนี้ที่ทุกคนเห็นนี่แหละ
เดือนกว่า อกหักใช่ไหมแล้วเราก็ไปปรึกษากับพี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราได้จากเขามาคือ
แต่ถามว่าทุกวันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับมามีแบบชีวิตที่เป็นของเราคือแบบเราอยากทำอะไรเราก็ทำ
จากนั้นมาแล้วก็ ไม่ค่อยตุงรูปเท่าไหร่ <laughs> เปิดเผยดีกว่าเราว่าเราเป็นยังไงเป็นอะไรยังไงแต่ถามว่าตุงไหมก็ยังตุงอยู่แต่ว่าตุงไม่แรงเหมือนเดิมก่อนแต่ตอนนี้ก็ยังตุงอยู่ แบบไหนเป็นบ้า
ก็แต่งหญิงเลย
เพราะว่าช่วงนั้นที่เขาบอกเลิกเราดีเราเราดีมากเพราะว่าเลิกเราออกจากงานเป็นฟรีแลนซ์แล้วแล้วก็ยังไม่มีงานทำแล้วว่างลืมตามามองฝาบ้านกินข้าวนอน
เราอยากทำในสิ่งที่เราทำแล้วก็มีคนอีกมากมายที่ยอมรับเราไม่ได้แบบว่าต้องไปนั่งแคร์คนเหล่านั้นทั้งหมดมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบอะรู้สึกว่าทำไมต้องดูถูกกันก็ต้องขอบคุณสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเหมือนพลังแล้วแรงผลักดันให้เราอะเรากลับมามีกำลังมีพลังในการที่แบบว่าทำสิ่งที่เราชอบและทำมันได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
โอเคถ้าเราแค่รู้สึกเหมือนสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตรู้สึกท้อแท้ในเรื่องของความรักบางทีการกลับไปบ้านบางทีการยอมรับความจริงมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่ได้เจ็บน้อยลงแต่ว่ายอมรับเรื่องที่เราเจอได้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่เต้ได้รับบทเรียนมาจากครั้งเนี้ยอะไรแบบเนี้ย
ใจร้าย
แผลเป็นที่ต้องกำจัด
มีค่ะ
แผลเป็นที่แบบรู้สึกว่ามันมีปัญหาการทำงาน
มีค่ะ
มี
ล่าสุดเลยปะคะ
ให้นกเฉยเลย
ก็คือตรงขาตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้
ก็คือแผลเป็นตรงขาเพราะว่าเราผ่าตัดปีที่แล้วเราเราเป็นเนื้องอก
ตรงนี้เลยค่ะ แผลเป็นที่เย็บมาสิบเอ็ดเข็มพอตอนเด็กวิ่งแล้วล้มชนกระถางต้นไม้แตกแล้วก็บาดตรงนี้แล้วแม่ก็พาไปเย็บสิบเอ็ดเข็ม
บนร่างกายมีสามมีสามแผลแล้วมีแผลตรงตรงโซนขมับตรงเนี้ยเพื่อน อ่าใช่ครับตรงขมับได้มาจากว่าเพื่อนเล่นกันแล้วไปผลักเราแล้วหัวเราไปไปฟาดกับไม้หินอ่อน
ที่เป็นตรงนี้อ่ะไปแอบใส่เสื้อในเพื่อนชะนีเออแล้วเป็นงูสวัสด์เลยแล้วเป็นต้องไปหาหมอเลยขึ้นขึ้นขึ้นประมาณคืบเนี้ย
เย็บไปสามเข็มแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นรอยตะขาบตรงเนี้ยก็เย็บไปห้าเข็มแล้วก็ขาหินบาดจากพัทยาล้างแผลเองทำอะไรเองแล้วไม่หายสองอาทิตย์แผลติดเชื้อหมอตัดเนื้อตายออกแล้วก็น่าจะเป็นแผลเป็นอีกอันนึง
โหมันล้มอย่างเงี้ยนึกออกปะกระถางมันก็แบบเสียบเข้ามาตรงนี้ก็เป็นแผลเป็นตรงนี้ค่ะที่อยู่ตรงนี้เลย
ตุ่มขนาดเราเราผ่าตัดอยู่ประมาณแบบสองสามรอบแล้วพอมันมันผ่าซ้ำที่บ่อยๆมันก็เลยช้ำอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบแผลเป็นตรงขาซึ่งเวลาเราแต่งหญิงเนาะมันทำให้แบบ ขาเราไม่สวยอ่ะเออ
แผลเป็นที่ต้องกำจัด
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยอยากรู้สิ
สนใจค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดเรื่องของแผลเป็นเนี่ยก็ไม่อยากให้มีในตัวเหมือนกัน
บ้าถามจริง
ไม่ยอมหรอก มันเจ็บจริงๆโดน ว่าเจ็บเลย
โอ๊ย ขอโยน
กูว่ากูโยนดีแล้วนะ เพียวริก้าแผลไม่เป็น มันคืออะไรอะคะ
เขาเรียกว่าเพียวริก้าดราก้อนบัสกาเจลค่ะ
ว้าว
ว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของรอยจากแผลเป็นเก่าหรือที่เพิ่งตกสะเก็ดทำให้แผลเป็นกลับมาไม่เป็นจริงเลยค่ะ
โห
เขาเป็นหลอดที่มีขนาด แปด กรัมนะคะและราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ใช้กับหน้าได้ปะ
ใช้กับหน้าได้ เดี๋ยวถามกู ใช้กับหน้าได้ค่ะ
โอ้ย
แดงหรือว่ารอยผิวที่ไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยซึ่งเกิดจากการศัลยกรรมก็ใช้ได้
โอ้ my god
กลิ่นหอมด้วยนะประเด็น
ใช่หอมด้วย พอทาปุ๊บนะซึมเข้าผิวอย่างรวดเร็วมาก
เออเออแม่มันซึมเร็วอ่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ซี เอฟ ได้เลยคือซึมเลยอันจริงๆเนี่ย
แม่เพียวริก้าแผลไม่เป็นเนี่ยมันมีขายที่ไหนอ่ะ
อุ้ยจะยากเลยค่ะแค่จัดจำหน่ายง่ายๆเลยที่ร้านวสันต์นะคะทุกสาขาและร้านขายยาทั่วประเทศเลย
โอ้โห
อุ๊ยเพียวริก้าแผลไม่เป็น สองร้อยเก้าสิบ บาทเองวัสันทุกสาขาแล้วก็ร้านขายยาทั่วประเทศ รักเลยค่ะ
เพียวริก้า
แผลไม่เป็นเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท
มีจำหน่ายแล้วที่วสันต์
และร้านขายยาทั่วประเทศ